รีบมึงเลิกเมียนะมึงหมดเนี่ย
กูขอเล่นปืนได้เอ้ยไม่ใช่ขอเล่น
ใจมึงได้เลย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 
ขอมาก็จัด
ได้เลยพี่ขอมา
ขอมาก็จัดให้
มันนั่ง
คือพวก
บีบีบีเคลียร์หมดบี
ฮัลโหลใครไม่มียา
สวย
เฮ้ยมึงเก็บนะ
เก็บอยู่นะ
กูเราเข้าไปกูเราช่วยมัน
ตาย ตายหมดตายหมด
สวยนี่จัด
ไม่ผมไม่มียาผมไม่มียา
อะไรนะ
ว้าว
เอาแวะไป
เราตายสามเราตายสาม
ล้ม
เจ็บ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 
มันนะ
เก็บธงเก็บธง
ว้าวเจ็บเลยยิง
แม่ก็จะหมด
เอาขึ้นมา
ฝากมาล้ม
ล้มเยอะล้มเยอะ
เฮ้ย
ต้องแว่หน่อยยิงช่วยแว่
ขึ้นดิโง่
มาขึ้นมาเก็บโอ้ยผมโดน
แว่
เราไปนะครับ
ไม่เอาไม่เอาน้อง
เอาไม่เอามันเลยโจ๊กหมู
เอาไม่มันเอาไม่มัน
บุกได้ไหมบุกได้ไหม
ได้ตายแล้ว
พวกพี่ไม่เอา
ตรงตายพี่ตรงตายตัวเก็บตรงตาย
สวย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 
เฮ้ยมันเก็บมันเก็บ
สวย
เฮ้ยมันเก็บบีเรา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 
สวย
สวย
มันเก็บบีเรามันเก็บบีเรา
กูเตรียมแคปแล้วกูเตรียมแคปแล้วกูเตรียมแคปแล้ว
สวย
เล่นได้เล่นได้
สวยชนะ
ชนะชนะ ไอ้เหี้ยกูเอง
ไอ้เหี้ย
เย้